คำถามนะครับบอกว่าการเจริญสติจะทำให้บรรเทาผลแห่งการ แห่งกรรมไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ไหมเพราะเคยได้ยินว่าการเจริญสติเป็นการเจริญกุศลที่มีพลังสูงมาก นะอ่าอันนี้ผมตอบหลายครั้งนะคุณดู พระพุทธเจ้ากับพระอัครสาวกที่มีบุญสูงที่สุดในอนันตจักรวาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะถูกทุบจนกระทั่งดับขันนะ เพราะเหตุคือกรรมเคยไป ทุบตีพ่อแม่จะแกล้งให้แกล้งทำร้ายพ่อแม่ให้ตายในอดีตนะครับที่ท่านไปหลงเมียจนกระทั่ง เมียยุให้ฆ่าพ่อแม่ก็ทำตามที่ตัวเองทำทำตามที่เมียตัวเองเนี่ยสั่งนะพาพ่อแม่เข้าป่า แล้วก็ปิดหูปิดตาพ่อแม่ทำทีว่าเป็นโจรมาจะฆ่าแต่ คือคือเนี่ยนะ ทำไม่ไม่ได้ทำสำเร็จด้วยซ้ำนะรู้สึกนะเอ่อไม่รู้ผมจำผิดป่ะคือ ต่อมาใจอ่อนแล้วก็ปล่อยพ่อแม่ตัวเองแต่ก็จะต้องถูก ทุบตายมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติแล้วแม้แต่ชาติสุดท้ายก็ยังต้องเสวยกรรมนี้อยู่นี่เห็นไหมคือกรรมไม่ได้เบาบางลงนะกรรมบางอย่างไม่ได้เบาบางลงหรืออย่างพระพุทธเจ้านะท่านตรัสได้ละเอียดเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านในแต่ละอย่างเนี่ยนะเกิดขึ้นจากกรรมแบบไหนเมื่อนานมาแล้วเท่าไหร่นะอย่างแม้กระทั่งว่าท่านกระหายน้ำนะใช้ให้พระอานนท์ไปเอาน้ำมาให้ดื่มนะแต่พระอานนท์ไปพบน้ำที่ไม่สะอาดนะเพราะเพราะแล้วเสร็จแล้วพระองค์ใช้กลับไปอีกทีก็พบว่าน้ำสะอาดแล้วพระอานนท์นึกว่าเป็นพุทธานุภาพแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่ไม่ใช่พุทธานุภาพนี่ไม่ใช่ส่วนของพุทธานุภาพแต่เป็นส่วนของกรรมที่ท่านต้องเสวยผลเมื่อครั้งที่ท่านเคยเป็นเจ้านายของ วัวนะวัวอยากกินน้ำท่านเห็นน้ำขุ่นท่านบอกไม่ให้กินนะให้ไปกินข้างหน้าอันเนี้ยก็ คือพูดง่ายๆขนาดว่าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะเป็นพระอรหันต์แล้วนะไม่ใช่แค่เจริญสติธรรมดานะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ยังต้องเสวยกรรมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเสวยกรรมด้วย ความมีสติเป็นทุกข์หรือเป็นสุขอันนี้แหละคือข้อต่างแล้วก็ ไอ้ส่วนที่จะละลายหรือเจือจางกรรมได้จริงๆเนี่ยนะ มันต้องเอาตอนที่ ยังมีสติระลึกถึงกรรมนั้นๆได้ถ้าหากว่ามีความสำนึกผิดนะไม่คิดทำอีกเนี่ยแค่นี้ละลายแล้ว เริ่มเจือจางแล้วนะหรือถ้าหากว่าอ่าอย่างสมมุติทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ หนึ่งส่วนนะแล้วเราต่อมาสำนึกผิดแล้วก็พยายามเพิ่มความสุขให้ท่านขยายเป็นร้อยส่วนอันนี้ก็จะเปรียบที่เหมือนกับพระพุทธเจ้าอุปมานะ กับเกลือก้อนหนึ่งนะที่มันมีรสเค็มประมาณไหนถ้าหากว่าเราเราใส่น้ำเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากหนึ่งขันเป็นหนึ่งอ่างรสเกลือนั้นนะก็แทบจะไม่เหลืออยู่เลยทั้งๆที่ก้อนเกลือมันก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้หายไปไหนนะแต่รสเกลือไม่เหลืออยู่เนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของการที่เราเอาไอ้บุญเนี่ยนะฮะมากลบทับมากลบเกลื่อนนะแต่ ตัวบาปถ้าหากว่ามันจะให้ผลนะ มันไม่หายไปไหนนะมันจะยังเล่นงานอยู่เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญที่เราทำเข้าไปนะในด้วยความสำนึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับยิ่งเราสำนึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมากขึ้นเท่าไหร่ใจเรายิ่งออกห่างจาก ไอ้เส้นทางโคจรของบาปของกรรม ตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆเราจะไม่คิดทำอีกไม่คิดทำเพิ่มนะมันก็จะได้รับผลเพียงอาจจะครึ่งหนึ่งของที่ควรอะไรแบบนี้